เพื่อนๆคะ นี่มันเป็นเวลาตอนเช้าแล้วนะคะ ประมาณสัก6 โมงค่ะ เพื่อนๆตี 5:30 6 โมงก็เริ่มสว่างแล้วนะ อันนี้เป็นด้านหน้าของบ้านด้านหลังด้านข้างของบ้าน Natalie นะ ดอก ทองอุไรกำลังบานเลย แล้วเพื่อนๆเห็นพระจันทร์ไหมนี่ พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่เลยกำลังตี 5:30ถึง6 โมง6 โมงนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มาทำ คลิปที่ เกี่ยวกับหินนะ ก็นำหินมา ชาล้างอาบแสงจันทร์ค่ะเพื่อนๆ พร้อมทั้งเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยประมาณสัก ทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่ง8 โมงเลย เราก็คือได้อาบแสงจันทร์ด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้ว Natalie ทำมา ประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะคะเอาหินมาตั้งตั้งแต่ตอนตี 4แล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ก็เพราะว่าคือมันมืดมากอะนะ มันมองไม่เห็นอะไรก็ดีใจค่ะเพื่อนๆว่านี่6 โมงนะ เพื่อนๆก็ยังเห็นแสงจันทร์อยู่นะนี่สวยงามมากเลยนะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันว่าทำไมเราจะต้องทำหินนะอาบแสงจันทร์กันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ นี่ ก็เป็นโอกาสดีค่ะ ได้มาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าวันนี้คืนนี้เป็นคืน 15 ค่ำเมื่อคืนนี้แล้วนะคะ Natalie ทำ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 3 แล้วค่ะนะคะ ก็เป็น15 ค่ำเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าเรานำหินมาอาบแสงจันทร์ค่ะเพื่อนๆ ใครที่มีคอลเลกชันหิน มีหินประดับเยอะแยะนะคะ เราควรจะเอามาล้างในคืน 15 ค่ำแล้วก็อาบแสงจันทร์พร้อมทั้งอาบแสงอาทิตย์ตอนช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆนะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆล้างก่อนนะ ล้างหินก่อน ล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่า เปิดก๊อกน้ำไหลผ่านออกไปเลย ไหลผ่านไปเลยนะ เอาวางกับก๊อกน้ำแล้วก็ไหลผ่านไปเลย แล้วก็เช็ดให้สะอาดหรือวางทิ้งไว้ให้แห้งด้วยผ้าขาว แล้วก็เอามาวางตั้งโต๊ะอาบแสงจันทร์ตอนคืนพระจันทร์เต็มดวง 15 ค่ำเราทำได้ 3 วันนะเพื่อนๆ ก็คืนพรุ่งนี้เพื่อนๆยังทำได้อีกสักประมาณ 3 วันก่อนที่พระจันทร์จะเริ่มเล็กลงนะคะ ก็คือว่าเป็นการอะไรที่ดีๆ ถ้าใครชอบสะสมหินชอบเครื่องประดับหินนะคะ เพราะหินเนี่ยเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ มันมีของตัวมันอยู่แล้วหินเนี่ยนะเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันปีที่เขาเอามาเจียเป็นหินประดับนะคะ หรือว่าหินก้อนนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะเกิดกว่ามันจะสะสมมาได้นับและนานมากนะคะ Natalie ใช้แต่เครื่องประดับหินอย่างอื่นไม่ได้ใช้นอกจากทองกับเพชรก็นิดหน่อยนะ แต่เครื่องประดับหินจะใช้เยอะมาก แล้วก็ไม่ลืมเลยที่ว่าคืน 15 ค่ำเราจะต้องนำหินมาล้างทำความสะอาดแล้วก็อาบแสงจันทร์ค่ะ อันนี้ก็แต่ก่อนนั้น คลิปมีอยู่คลิปหนึ่งที่บ้าน Natalie ที่อเมริกาจะมีหินเยอะมากกว่านี้นะอันนี้ที่บ้านเมืองไทยนะคะก็มีนิดหน่อยแค่ว่าเป็นเครื่องประดับที่ Natalie ชอบสวมใส่แล้วก็เอานำมาชาร์จล้างอาบแสงจันทร์ค่ะเพื่อนๆนะก็เป็นอะไรที่ดีๆอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆไม่สายเกินไปคืนพรุ่งนี้อีก2คืนก็เพื่อนๆมีหินคอลเลกชันก็ลองนำมาใช้ดูลองมาทำดูนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าหินเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็ชาร์จพลังงานให้เราแล้วก็เราก็ต้องชาร์จพลังงานให้เขาด้วยนะคะนำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ชาร์จพลังงานด้วยแสงจันทร์และก็แสงอาทิตย์ค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆก็เป็นอะไรที่ดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะนะคะโอเคละค่ะลองทำดูนะสำหรับมือใหม่คอลเลกชันหินนะคะ ก็ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ